สกรสร้างคนฉลาดเรียนรู้ เพื่อเท่าทันพัฒนาการของโลกและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เราคือพี่น้อง เราคือคนสกร ในปีอีกแห่งแดกทุกชุก พวกเราสกรจะขับเคลื่อนการศึกษา ปฏิรูปการเรียนรู้ สู่ระบบที่ยืดหยุ่น และขับเคลื่อนการเรียนรู้เพื่ออาชีพส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะแห่งอนาคต ยกระดับคุณภาพครู ส่งเสริมการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล การเรียนรู้สู่การขยายโอกาสการเรียนรู้ร่วมปลุกพลัง การอ่านและการเรียนรู้หนังสือ เสริมสร้างความร่วมมือกัน นโยบายปีแผนรูปชุบเหล่านี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสกรเราจะก้าวไปพร้อมกันสกรคือการศึกษาตลอดชีวิต คิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น อย่างมีความสุข พี่ๆน้องๆสกรเราจะก้าวไปพร้อมกันสกรคือการศึกษาตลอดชีวิต คิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมนั้น